แต่อยากให้ดูเนี่ยเขาหั่นเห็นไหมความเป็นมืออาชีพเขาเนี่ยหั่นแบบแป๊บเดียวจริงๆนะโอ้โหเนี่ยเรียบร้อยละได้1แผ่นเรียบร้อยพร้อมกิน จริงๆก็อยากจะลองขอเขาหั่นดูบ้างนะ แต่ว่ากลัวจะกลับไปเหลืออยู่4นิ้ว ให้เป็นหน้าที่ของพี่เขาดีกว่าโอ้โหแบบมืออาชีพจริงๆนะดูเขาหั่นไปนี่ก็เพลินดีเหมือนกันนะเป็ดของเขาเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วหนังออกมาเนี่ยก็ได้เป็นประมาณนี้นะเท่าที่ดูด้วยตาก็ประมาณสัก10 กว่าชิ้นเรียบร้อยฮะโอ้โหน่ากินจังเลยเดี๋ยวเรากลับไปรอที่โต๊ะดีกว่าแล้วก็โรตีมาเรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหเปิดดูหน่อยดีกว่าโอ้โหร้อนๆเลยเห็นไหมควันขึ้นแบบนี้เลยอันนี้ก็ไปสร้างความกดดันให้พี่เขาเอาเป็ดมาได้แล้วเอาเป็ดมาแล้วนะฮะเอามีทั้งโรตีแบบนี้นะแล้วก็มีเป็ดแบบนี้เอาละเริ่มกันเลยเอาโรตีมาก่อนนะฮะแหมโรตีนี้ต้องดึงเป็นแผ่นแบบนี้ให้ได้นะเอามาใส่จานแบบนี้เลยตามด้วยเป็ดนะฮะโอ้ผมเอาชิ้นนี้แล้วกันน่ากินดีนะแหมวางแบบนี้ มันจะห่อได้ไหมเนี่ยคนข้างบอกหันอีกทางดิมันจะได้ห่อได้แล้วจริงๆคนกินเป็ดปักกิ่งก็ต้องหันทางไหนเนี่ยไม่รู้ผมเอาแตงกวามาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เอาน้ำมาใส่ไปแบบ